สวัสดีผมบ๊อบบี้ แล้ววันนี้ทุกคนอยู่เกม Guardian Tales แตะเพื่อเริ่มโอ้เราต้องเลือกอัศวินชายหรืออัศวินหญิง ซึ่งนโยบายของช่องเราก็ต้องอัศวินหญิง อย่า yes my lord ชื่อของเธอยูกิจัง เติมที3ตัวด้วย
คุณมีเหตุผลอะไรที่ต้องเติมที3ตัวหรือเปล่าครับ
มันจะได้ไม่ซ้ำกับชื่อคนอื่นไง ใช่ไหมล่ะเพราะส่วนมากเขาก็ไม่ใส่ที3ตัวข้างหลังกันนี่
มันก็จริง
อ๋อเรื่องนิสัยของอวตารเรียบร้อยแล้วกันนะ เราเป็นคนเรียบร้อยน่ะ
ยินดีด้วยเจ้าเด็กใหม่ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเองก็
ก็อะไรครับท่าน
ได้ออกศึกจริงยังไงล่ะ
วัตถุขนาดใหญ่ที่ไม่แสดงตัวตนกำลังใกล้เข้ามาบนท้องฟ้า เฮ้ยดูนั่นดิเว้ยดูนั่นดิมันก้อนอะไรวะน่ะไอ้นี่มันท่านโพรเมเทีย
โพโลเมเทียมันคือใครวะ
นั่นมันอะไรกันมันยิงมาแล้วเรา พระเจ้าช่วยป๊อป
ทุกคนเตรียมพร้อม รับศึกใหญ่
วิ นี่ อาริกาโตโกไซมัสจับแบบนี้แล้วเริ่มเล่นอ่ะฮะแต่ผมเล่นในอีมูน่ะต้องจับแบบไหนอะ
เหมือนคุณจะลืมตั้งปุ่มนะครับ
ใช่จริงด้วย สักครู่นะ โอเคผมกลับมาแล้วแล้วก็ตั้งปุ่มเรียบร้อยเราต้องไปหาองค์หญิง ไม่ใช่องค์หญิงสิไอหัวหน้าครูฝึกเมื่อกี้ทิ้งกูไว้คนเดียวเฮ้ยรอด้วยสิเฮ้ยฮัลโหลรอฉันด้วย puzzle เข้าไปทางไหนน่าจะไปทางนี้ เขาทิ้งดาบสำหรับฝึกมันใช่เวลาฝึกไหมเนี่ยเขาทิ้งดาบไว้ให้ด้วยเล่มหนึ่งกับเรามันก็จื้อมันก็จื้อ
มอนสเตอร์กระจอกครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมกำลังจะพูดแบบนั้นแหละนี่แหละ attack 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 อิคุโซ ไม่เห็นเท่าไหร่เลย อิคุโซ Come on let's go boy จีครอล ลบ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  อะไรเนี่ยข้าดูใครพวกเราเฮ้ยข้าอะไรเขา
เหมือนคุณจะตกภาษาไทยนะครับ
อย่าพูดมากเก็บปากไป execute ไป
มันมีพลธนูอยู่ด้วยล่ะ
ฉันเห็นแล้วเว้ยไม่ต้องพูดโอ้มีพลเรือนให้ช่วยนี่
คุณต้องช่วยพลเรือนพวกนั้นเพื่อผ่าน quest ต่อไปครับผม
ถ้าเราเลือกมาช่วยล่ะ
คุณครับ
ครับขอโทษครับท่านโพเมเทียขอบคุณที่ส่งเด็กใหม่มาที่นี่ ไม่มีใครส่งผมมาทางนั้นนะผมเดินตามใครไม่รู้อีกคนหนึ่งหัวเหลืองๆโอ้ตอนที่ศัตรูบุกเข้ามาเขาโดนโจมตีเป็นครั้งแรกเป็นคนแรก
เหมือนคุณจะตกภาษาไทยจริงๆนะครับ
อย่าย้ำเยอะนะ quest ของเราความดีไม่มีวินัย
คุณครับถ้าเกิดคุณอ่านไม่ทันก็ไม่จำเป็นต้องฝืนนะ
เหมือนเขาไม่ต้องให้เราช่วยเลยนะ ผมอยากได้ หอกอันนั้นเดี๋ยวเด็กใหม่ใช่ผมเด็กใหม่ฮะท่านพลิชวิชขอบคุณมากเด็กใหม่ปลอดภัยดีสินะนี่มัน อะไรกัน ว้าว เพื่อนโอ้ สวยเอาเรื่องนะเนี่ย
เก็บอาการหน่อยครับ
ขอโทษขอโทษรารารา ชิวชิวชิวจัดเลยประตูหน้าไหนเราก็ไม่หวั่นนะตอนนี้อันนี้เหมือนจะเป็น puzzle เล็กๆนี่ดู นี่
คุณก็ฉลาดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่ต้องชมหรอกนะที่ผ่านมานายมองฉันโง่เหรอ
เปล่าครับ
หีบสมบัติ ว้าว 2,000 ทอง แล้วไงต่ออ่าฮ่า แล้วก็โดนขังอยู่ในห้องนี้
มิโนทอร์ปรากฏตัว
ว้าวสัตว์ประหลาดบ้าอะไรกันครับเนี่ยเราชะมัดนี่ไง มันง่ายกว่าที่คิดนะนี่เหมือนทุกคนจะบินได้ยกเว้นเรานะมันหิ้วคอผมเป็นแมวเลยแถมยังไม่ได้จับคอผมนะนั่นมันหนังหัวกูป่ะมันมาแล้ว มันมาแล้วตาถลนเลยเห็นไหมล่ะขึ้นย้ายภายในพริบตา แตกหนึ่ง บังคับโดนนี่หว่า
โอเคดูเหมือนว่าคุณจะเคยเล่นเกมนี้เมื่อนานมาแล้วนะพอคุณ login มันก็มี save ให้ผมดาวน์โหลดมาให้นะ
ใช่เหรอผมจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยเล่น
มันต้องใช่สิไปดูชื่อตัวละครดิแหกตาดูชื่อตัวละคร
ครับไม่เห็นต้องโหดร้ายขนาดนั้นเลยก็ได้นะบางทีโอ้นี่เป็นตัวละครที่เคยมีเมื่อนานนมมาแล้วสินะ Guardian Part มี part ด้วยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เกมมันมี part แล้ว
ทำไมนายทำเป็นรู้ดีจังนายก็เพิ่งเข้าเกมมากับฉันเมื่อกี้เองนะ
ผมเป็นผู้บรรยาย
เราไปเลยกันในทางด้านของ ขอดูฮีโร่ก่อนได้ไหมว้าวตัวละครผมก็เยอะเอาเรื่องนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเยอะเอาเรื่องเลยพี่กล้ามโตตัวนั้นจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยมีอยู่ในทีมด้วยต้องการเปลี่ยนแปลงสไตล์ภาพประกอบไม่ กด มีคอนเทนต์จำเป็นต้องดาวน์โหลดอีก 2 MB โหลด ว้าวอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ มีโหลดทีเดียววะแล้วคนเนี้ย โอเคนี่ก็จะเป็นทีมของเราในตอนนี้
นี่คือด่านที่คุณเคยเล่นไปแล้วนะครับผม
ก็เล่นไปเยอะดีนะ
โรงเรียนมัธยม Channel 4
ระเบิด ตรงนี้เหรอนี่ไงตูม โอเคมีอะไรให้เก็บไหมไม่มี monster ยู นักรบนะ เขาใช้ปืนต่างหากไอ้พวกรู้จักไหม นวัตกรรมที่เรียกว่าปืนนะตอนนี้ต้องใช้ระเบิด ไฟนี่มันมีประโยชน์ยังไงวะ ไม่ใช่โอ้อย่างนี้นี่เองเผา ว้ายว้ายว้ายอ่าฮะ ยู Reloading Reloading โคตร OP เรีย Reloading ง่ายว่ะหายนี่ต้องมีของแน่นอน ชนให้หมดโยนทิ้ง กลับบ้านกันเถอะ
ข้ามัวแต่หาทางขึ้นไปที่ชั้นที่5ถึงได้ล่าช้าขนาดนี้
บทพูดมานานเหมือนกันนะ
โรงเรียนเวทมนต์ชั้นที่5
เปิดหีบไปเลย hookshot เขาเหมือนสลิงเลยนะ ผมงงทางว่ะ เรามี hookshot แล้ว ทางนี้ยังไปไม่ได้อยู่ดิ ผมมีคำถามอยู่เต็มหัวไปหมดเลย มันจะไปยังไงวะ อ๋อ ข้ามได้พี่วา Yeah โอ้ easy โง่ตั้งนานพังเข้าของพังเข้าของป๊อปปี้ปลอบข้าหน่อยไม่ปลอบยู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  Reloading Reloading ตัวอะไรมันยิงวะ Reloading โอเค ค่อนข้างที่จะ easy ด่านหนึ่งเนี่ย นานแล้วเนี่ยเอา ทำเป็นเล่นไปเก้าอี้พวกนี้พังได้ไหม
ตามพล็อตเรื่องแล้วไอ้แม่สาวคนนี้จะกลายเป็นบอสในด่านนี้นะครับ
ใช่เหรอผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าผมว่าคุณคิดไปเองเว้ยคุณบรรยาย
ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยัง
ฉันขอโทษ ก็มาสิวะไอ้กรวกจักปืนแสงเป้าไอ้น้อง หลบหลบหลบ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินวายวายไปตีไม่โดนวาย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  หลบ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  ผู้ไหน ตายสักที ตู้กาชามันอยู่ไสวะ
ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่เห็นคำว่าอัญเชิญข้างล่างเหรอ
วิ ขอบคุณที่บอก โอเค ตู้เรทมันก็มีเราๆ5 choice ให้เลือก อัญเชิญฮีโร่มี4ตู้ที่เป็นตัวละครเหมือนกึ่งๆ limited ตัวละครพิเศษแหละ แล้วก็ตู้แบบตู้ธรรมดา แล้วก็มีอาวุธ ซึ่งผมจะเลือกเป็นทางด้านของ เรามีแค่10รีโมทอะ1 multi ไป มาแล้ว โดรนส่งของ ลงชื่อ บ๊อบบี้ ตัวบี้ ค่อนข้างที่จะทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีของ rare เลยวะ เกลือครับผม เกลือสีพิเปรต เส้นชื่อรับของรอบที่2เรียกว่าเข็มได้ไหม อยากฟาร์ม อยากได้อีก อยากได้อีก อยากเปิดอีก multi อ่ะ ด่าหน้าเข้ามาเลยไอ้กรวก ตอนนี้ร้อนเงินร้อนมาก วาย เคลียร์ด้านข้างเคลียร์ด้านข้างก่อน ไม่ได้แตะตัวกูหรอก ส่งของมีค่า โอ๊ตพังทิ้ง สามารถสุ่มได้อีกหนึ่งครั้ง ตู้อาหมวย ไป Come on let's go พัสดุมาส่งเซ็นรับของ เฮ้ย มาว่ะผมว่ามาแน่ๆรอบนี้กล่องขาวสวยแบบนั้นตัวนอกเตะตัวนอกตู้ไม่เอานะ มาแล้ว มาแล้ว รางวัลชนะเลิศตัวละคร คนที่ออกคือ Come on let's go น้องอมวย โอเคครับผมสำหรับเกม Guardian Tales ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนว่าคลิปของเราอัปโหลดลงช่องแล้วคุณจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกเลย part ต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามดูนะสำหรับวันนี้ see you have a good time ไม่อยากเล่นแล้วโคตรเหนื่อยเลยเกมบ้าอะไรวะเนี่ยไปนะครับบาย